Smart Trade กับ Classic Gold โทร 026180808
ทิศทางราคาทองคำณวินาทีปัจจุบันนะครับผมเริ่มที่จะฟื้นตัวขึ้นมาอยู่ในโซนของ 1,442 เหรียญ41 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ครับส่วนในช่วงของ 2 วันก่อนหน้าอย่างที่เรียนคุณผู้ชมนะครับว่ามีจังหวะที่ราคาทองคำนั้นหลุดแนวรับสำคัญลงมาที่ระดับ 1,440 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับแล้วก็เริ่มที่จะฟื้นตัวขึ้นมาในวันถัดมานะครับผมเราคงต้องมาวิเคราะห์กันว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้ราคาทองคำนั้นหลุดลงมาคืออะไรแล้วก็กลยุทธ์ในการลงทุนทองคำในช่วงนี้ควรที่จะต้องทำอย่างไรแล้วก็ในช่วงนี้นะครับจะเห็นว่านักวิเคราะห์ทองคำต่างๆก็ยังคงเป็นทิศทางของการทยอยประกาศ ในส่วนของเป้าหมายใหม่นะครับในเรื่องของราคาทองคำประจำปี 2556 นี้ซึ่ง2เจ้าล่าสุดนะครับก็คือ BNP Paribas นะครับเป็นการปรับลดลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับอยู่ในส่วนของ 1,580 เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้วก็ Deutsche Bank นะครับย่อลงมาอีกแล้วนะครับผมอยู่ที่ 1,533 เหรียญต่อทรอยออนซ์เราคงต้องมาถามความเห็นจากคุณณัฐกันหน่อยนะครับเข้ามาพูดคุยกับทางด้านของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดนะครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
เริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกกันหน่อยนะครับผมเราคุยกันมาตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาว่ากรอบแนวรับสำคัญอยู่ในส่วนของ 1,440 เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่งปรากฏว่าหลุดลงมาจริงในช่วงของวันศุกร์แล้วก็ไหลลงไปแต่นะครับในส่วนของจุดต่ำสุดเนี่ยประมาณสัก 1,420 เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นไปตามที่ทางด้านของคุณณัฐได้มีการคาดการณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้เป๊ะเลยนะครับแต่หลังจากนั้นดีกลับขึ้นมา 2 วันล่าสุดอยู่ในส่วนของ 1,442 เหรียญต่อทรอยออนซ์อีกรอบแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างจะอึดอัดอยู่เหมือนกันในเรื่องของการลงทุนทองคำช่วงนี้มองยังไงครับ
ค่ะก็สำหรับราคาทองคำนะคะจริงๆแล้ววันศุกร์ก็มีการหลุดระดับ 1,440 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์จริงนะแต่ว่าก็ถือได้ว่ามีแรงดีดกลับแล้วก็สามารถปิดบวกขึ้นมายืนเหนือระดับ 1,440 ได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะต้องดูกันต่อเนื่องว่าสำหรับสัปดาห์นี้นะถ้าเกิดว่าราคาทองคำยังสามารถยืนเหนือระดับ 1,440 ตรงนี้ได้นะคะก็ยังถือว่าวันศุกร์ที่ดีดลงมาอาจจะเป็นการหลุดลงมาชั่วคราวเท่านั้นอาจจะเป็น error เฉยๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็อยากจะให้นักลงทุนติดตามดูว่าอย่างสำหรับสัปดาห์นี้หรือว่าวันนี้เองนะคะแนวรับนะคะถ้าราคาทองคำหลุดระดับ 1,440 ลงมาอีกครั้งนะคะก็ยังมีแนวรับระดับประมาณ 1,420 แต่ว่าต้องบอกว่าการที่ถ้าราคาทองคำหลุดระดับ 1,440 ลงมานะคะอาจจะเคลื่อนไหวในกรอบ 1,400 เหรียญจนถึง 1,440 หรือว่า 1,460 เหรียญอีกครั้งนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดราคาทองคำยังไม่หลุดระดับ 1,400 เหรียญนะคะยังถือว่ายังอาจโอกาสที่จะสามารถสร้างฐานบริเวณนี้แล้วก็กลับขึ้นไปต่อยังมีแต่ว่าถ้าเกิดว่าราคาทองคำหลุดระดับ 1,400 เหรียญลงไปนะคะถือว่ามีโอกาส ที่ราคาทองคำจะหมดรอบการ rebound ตั้งแต่ช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์มาต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นอย่างสำหรับวันนี้เองนะคะก็แนะนำนักลงทุนว่าก็อยากจะให้ดูแนวรับก่อนที่ระดับ 1,430 เหรียญ 1,425 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะและถ้าเกิดราคาทองคำสามารถยังยืนได้เหนือระดับ 1,420 เหรียญนะคะก็มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 1,455 เหรียญแล้วก็ 1,460 เหรียญนะคะแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังแนะนำว่าที่ระดับแนวต้านบริเวณเข้าใกล้บริเวณ 1,450 เหรียญ 1,460 เหรียญบริเวณนั้นก็น่าจะยังมีแรงขายทำกำไรแล้วก็โอกาสที่จะผ่านขึ้นไปก็ยังยากอยู่นะเพราะว่าต้องบอกว่าภาพรวมทองคำในช่วงนี้นะคะก็หลังจากถ้าราคาทองคำยังไม่สามารถยืนเหนือระดับ 1,460 เหรียญได้นะคะก็ยังน่าจะมีแรงขายแล้วก็น่าจะยังเคลื่อนไหวในกรอบ 1,420 เหรียญจนถึง 1,460 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ค่ะ
ครับผมคือถ้าเป็นทางด้านของธนาคารกลางประเทศต่างๆข่าวที่ออกมาก็ยังเป็นฝั่งของขาซื้อแต่ถ้ามองทางด้านของ SPDR Gold Trust Fund หรือว่า Hedge Fund ต่างๆยังเป็นฝั่งของการขายลงมาอยู่เหมือนกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็อย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมตั้งแต่ตอนต้นของรายการว่า BNP Paribas Deutsche Bank ประกาศปรับเป้าลดลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วสำหรับราคาทองคำประจำปี 2556 อยู่ในโซนของ 1,580 แล้วก็ 1,533 เหรียญนะฮะตรงนี้ตกลงภาพ physical กับภาพของการลงทุนที่เป็นการเก็งกำไรของนักลงทุนเนี่ยมันสวนทางกันอย่างนี้เราจะมองไงฮะ
ใช่ค่ะ
ฝั่งไหนน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่า
ค่ะก็สำหรับตอนนี้นะคะก็ต้องบอกว่าการที่ราคาทองคำ rebound ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากจุดต่ำสุดได้ตรงนี้ก็มาจากแรงซื้อจากตลาด physical นะคะที่เพิ่มเข้ามานะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นภาพรวม sentiment ของตลาดในด้านการลงทุนทองคำนะคะยังถือว่าเป็นลบอยู่จากการที่กองทุนแล้วก็ hedge fund ต่างๆยังคงขายนะคะเพราะฉะนั้นโดยถ้าเรามาดูกันตามเทคนิคนะคะก็ยังถือว่ากรอบ
ครับ
channel ขาลงเนี่ยยังไม่ได้พ้นขึ้นไปนะคะก็ยังอยู่ในเทรนขาลงใหญ่ๆอยู่ตั้งแต่ที่ราคาทองคำหลุดระดับ 1,525 เหรียญลงมานะคะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นการ rebound ในรอบสั้นเท่านั้นนะคะก็ยังไม่ได้มองว่าภาพการดีดตัวขึ้นมาของราคาทองคำนี้จะกลับมาเป็นขาขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าในรอบสั้นๆนี้นะคะในระยะสั้นก็ยังถือว่าเป็นการ rebound แล้วก็สามารถทำกำไรในรอบสั้นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ยังแนะนำนักลงทุนนะคะในการลงทุนทองคำในช่วงนี้ก็อาจจะต้องซื้อขายระยะสั้นนะคะเข้าออกระยะสั้นเพราะว่าการลงทุนทองคำตอนนี้ค่อนข้างผันผวนแล้วก็รวมถึงปัจจัยทางด้านค่าเงินบาทที่เราจะไม่ดูไม่ได้เลยนะเพราะว่าค่าเงินบาทค่อนข้างผันผวนมากในช่วงนี้ค่ะ
ครับ ครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณนัทครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่เบอร์ 026180808 นะครับ